สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็คือภาพวาดของผนังโรงเรียนนะคะ เขาทำสวยมากเลยค่ะ อันนี้ทำละเอียดมากเลยนะคะ ดูค่ะ แต่ละผลงานของเขาปราณีตมากเลยค่ะ อันนี้เขาก็วาดขึ้นมานะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ที่โรงเรียนนะคะ วันนี้มาสอนนักเรียนค่ะ แล้วก็พามาดูผนังภาพวาดเขาก็ประมาณนี้นะคะ สวยมากเลยพามาดูค่ะอันนี้ก็เหมือนรูปคนนะคะรูปคนจับมือกันแล้วก็มีต้นไม้ยื่นออกมาสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ โรงเรียนนะคะกำลังพักพักเบรกค่ะ อันนี้ก็มาสอนภาษาไทย ก็สอนเสร็จแล้ว ก็เลยมาถ่ายรูปที่ฝาผนังโรงเรียนให้ทุกคนดูค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณโรงเรียนนะคะ โรงเรียนประถมค่ะ ก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ห้องสมุดนะคะ ในโรงเรียนค่ะ เขาก็ทำสวยมากเลย มีหนังสือหลายอย่างนะคะ อยู่ในห้องสมุดเขาก็จะให้นักเรียนเขามาดูเอ่ออยู่ในนี้ ประมาณนี้นะคะ ก็จะสอนนักเรียนแล้วค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน นะคะวันนี้
球遗留在游戏器材区旁边哈。再这样子，我们下礼拜就禁止了。篮球场那边有一颗球，篮球场那边回来的人去捡回来。
นักเรียนค่ะ ตอนนี้เขากำลังเล่น อันนี้ก็คุณครูนะคะ
那个李承李承彦，你后面有一颗球。